นี่ไงร้านทองอ่ะ
อุ้ย แม่งเอ้ยสะดุดจัง โอ้ยไฟสวย ไฟสวย เดี๋ยวเรา จะไปร้านรองเท้ากันเนาะ
안녕하세요. 꼴롤입니다. 안녕하세요.
ตัวอะไร เออ เดี๋ยวเรา มาดูรองเท้ากัน ไปดูอะไรไปเลือกเลย ดูรองเท้านะคะ
แพงยังไม่ลด
โอ้ยน้ำของเด็ก สามีต้องมานี่ ฝั่งนี้ โยกินเนี่ย ใช่ ฝั่งนี้รถเยอะ
39,000
นี่มันก็รถเยอะแล้วนะ จะบอกให้โอ้ยนี่สวย
ไม่ลดเลยไม่ลด
พอกันแหละที่โน่นก็พอกัน หนอมเย็บปอ เย็บปอเย็บปอ
โอ้ขาป้อมเน่
เนี่ยแค่สะรถตั้งเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
39,000
ไปโน่นก็พอกันนั่นแหละพี่ก็เคยไปไม่ใช่ไม่เคยไป
이게 수온이야?
หืม
수온이야? 시
ตอนนี้ใส่ก็ได้เนี่ย
อันนี้ใส่ได้แล้ว
ใส่เบอร์อะไร
มันใส่ของแม่มันเบอร์30
อีก็ใส่จอดใหม่เหรอ ใส่ไซส์เท่าไหร่
230 25 30
이거 30은 없고 20밖에 없어요.
20이야? 210, 220? 이거 20이에요?
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ โอ้ครับผมเน
ก็ได้ใส่เบาๆดิมันจะได้ไม่หนักเท้า
เนาะ
ใส่หนักก็ไม่ไหวหรอก รถต้อง
사는 건 사는 거. 바람 쐬.
เจ้าสีอะไร
골라볼게.
จุมโพโก
사는 거.
นี่จ้ะนะใส่กันนี่
หนูน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้อะพี่ มันลูกหนูมัน
เจอแล้วค่ะทุกคน อันนี้ไนกี้ค่ะเหลือ79,000 เอาไนกี้ไหม นี่ไงไนกี้ ไนกี้ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้มันอันนั้นยากไง มันดูแลยากหนูชอบเรียบไปเลยนะเรียบเรียบ
วนหาอะไรไปเยอะแยะเลย